ไอ้เมฆไม่สงสารไอ้เมฆมั้ง
ไม่ทันละจะยกก็ไม่ได้แล้วร้อนละ
ไม่นะ
เอาเทียนอย่างนี้ครับนี่
สเต็ก
สเต็ก สเต
เอาปลาไปตัวส็ลัดไป
ก
ไปกินปลายัง
ตอนนี้ขั้นตอนท่าน้ำมันครับ พี่น้องพ้องไปสุขุสุคน
สเต็กริมคลอง
สเต็กริมคลอง
ลงมาดิ
ลงแล้วเนาะบ่ลงยังไงลงไปสามสี่คลิปไปแห้ง สเต็กริมคลองครับ
ร้อน
สนับสนุนโดย
ร้อนด้วยอะผมว่ามันแรงเกินไป
หอมหอม
ไฟลุกวาบๆครับอยู่นี่
เอาออกสักท่อน
พี่นะ
ไฟแห้งว่าแม่นสิย่างหมูพุ่นละไป
จะบอกไหม โอ้แรงแรงมากเลยพี่เนี่ยไฟอ่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเป็นฐานสักแป๊บ พอดีน้ำมันมันกำลัง
ตอนนี้กำลัง เซียนเมฆ เกินน้ำพุ่งกำลัง เฮ็ดเบ็ดอยู่ครับตอนนี้
เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตร
เปลี่ยนสูตรใหม่ครับ
ยังมันขึ้นมองไม่เห็นเอ็นเด้ต้องใช้ทุน
ใส่ตุนก่อนว่าซั่น แนมบ่เห็นเอ็น ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แหน่นะครับพี่น้อง บักสามสิบห้าก็นั่งอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ว่าสิย่างสเต็กก่อนจักบาท
โอ้ดูน้ำมันอืม เราเพิ่งบอกเดี๋ยวเอาไปกลับไปทำที่บ้าน
แต่ว่าคงไม่ได้ซื้อเนื้อแพงขนาดนั้นหรอกครับกะสิหมูกันหมูละโลละร้อยเศร้าร้อยสี่สิบเท่านั้นแหละคือ
ไอ้นี่เนื้อเนื้ออะไรอ่ะ
เนื้อวัวไหมครับ
เนื้อวัว
วัว
แต่ค่าเครื่องปรุงแพงกว่าค่าหมูอีกครับ
โอ้ย
เอ้ยค่าวัวอีก
ได้บรรยากาศครับพี่น้องครับ
ลำบากแต่แนว
ริมคลองครับ
ข้องอย่าง
จักคลองเขาเอื่นคลองหยังบุครับ คลองธรรมศาสตร์ครับ มาแคมปิ้งกันมื้อนี้ ไม่ก็ไม่ปลา
เดี๋ยวเราจะ ปลาใหม่เอามาจับดิ
ปลานี่หรอครับปลาพญายศรี
ไม่ปลาอย่างแล้ว
ไม่ปลาอย่างเล่าโอ้ย คลองนี่ก็ห่วยกันนี่นะครับห่วยพญายพง ห่วยนี่
ไม่น่าก็ไม่น่าพง
ห่วยขนาดนี้คลองขนาดนี้
ห่วยน้องคลองบึง อย่าติดตามชมกันครับพี่น้องอยู่นี่ท่าน้ำมันอยู่ครับสเต็ก
ไอ้แห้งวัว
เก็บมาจากอเมริกา
เสียบมาจากอเมริกาเสียบเขากล้องมาได้ครับเสียบนั่น อย่าค่อยเบิ่งเอาพุ่นละย่ามดังๆพุ่นละ
เสียลิขสิทธิ์เพราะว่าเพิ่น
เพิ่น
อยู่โรงแรมห้าดาว
โรงแรมห้าดาว
เพิ่นอยู่โรงแรมห้าดาวว่าซั่น
ได้ไหมครับ
ก็พอมุ้งมิ้งครับ
พ่อมุง
<laughs> มันกี่โมงก็พอมุ้งมิ้งเลย
แต่ปลาอยู่สามสี่ตัวครับผม
<laughs>
มาตั้งแต่บ่ายแล้ว โอ้ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ไม่มีรำครับแต่ว่า
ไปดูสูตรเขาก่อน
ไม่มีรำแต่ว่า ขอบคุณครับ
ไปเอาอยู่บ่
อ๋อที่เราพุ่งบอกว่า
เอาบอยเมฆ
เดี๋ยวเราไปไปไปเอาไปเอา
เออไป ไปเอาไปเอาลำไปเอาลำขอบคุณพี่เขาด้วย
ไปไปเอา คิดประมาณกี่นาทีนะพี่จะได้เอาเนื้อลง
เนี่ยเดี๋ยวรอไฟหมดกว่านี้
กะ อ๋อต้องรอ รอไฟหมอดก่อนว่าสันครับ
โอ้ครับ โอ้ย
ฝากพี่น้องกดไลค์กด subscribe ให้นะครับ หมูพง Channel ครับ
แนว
อี พี นี้อาจจะลำบากแน่จังหน่อยครับ บ่ค่อยพร้อมปานใด
หมดครับจับเวลาด้วยนะครับ
ใครคนจับพุงจับเวลา
อ๋อ ตอนนี้สิเข้ามาแล้วนะครับเอาเนื้อมาแล้วครับ พี่น้องครับ
เดี๋ยวให้พุงคนจับเวลา
เมฆเมฆเขียงเขียงอยู่ที่เมฆใช่ไหม
อยู่ครับ
สี่
เอาเมฆมาเลยเอาเขียงมาเลย
สี่สิบห้าวิ
ต้องกวาดตะกั่วนะครับตะกั่วเข้าเนื้อเยอะเลยเนี่ย
สี่สิบห้าวินะครับ
พอเริ่มหน้าแรกลงนะสี่สิบห้าวิ
ครับ
เอา
พอหมดก็เปลี่ยน
ดลาช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะ
ยังตะกั่วไปนี่
ไม่เป็นไรกินตะกั่วมัน
ไม่มันต้อง
ขนาด
มันมันดีไหมก็ว่า
วิตามินยังมีสังกะสี
มันเหมือนมันมันมันเหมือนเหล็กไหลอ่ะ
รอจับเวลาก่อนครับรอจับเวลาก่อน
A ถึง Z เลย
เราวางไหน
มีนาฬิกาจับเวลาใช่ไหม
จับกับตัวจับได้ไหม
ได้ได้ได้เอา
ได้
ใครใครใครจับนี่
เอาเลย
นี่เดี๋ยวเราพุงจับมีเวลาอยู่
อ๋อเดี๋ยวผมจับใช่ไหม
เอาไปเจียวเนื้อลุงนะครับเนื้อครับ เนื้อหนาๆครับ
วับวับ
วาบวาบครับพี่น้องครับ โอ
จับเวลา
้
เริ่มที่ศูนย์พอดี
สี่สิบวิ
ครับพอดีครับพอดี
สี่สิบห้าวิ
สี่สิบห้าวิว่าสันครับพลิกเทือหนึ่งสี่สิบห้าวิพลิกเทือหนึ่ง เทประวังหำแปดนะครับเทป โอ้ยจวดจาดครับจวดจาด
อะไรยัง
อย่างพี่
หอมไหม
ยังยัง
หอมใบหอมใบรสเมรี่ไหม
เดินมาดิ
หอมห่วยๆครับ
ผ่าน
อะไรยัง
เริ่มมองหอมแล้วครับ
อะไรยัง
มามา
เดี๋ยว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 ครับ
มามาตกปลาครับ
ยังยังยังอีกสิบวิ
ย่างเนื้อวัว
สอง สามสี่ห้ากลับครับ
กลับครับเชฟ
เบือบ
เชฟกลับครับ
เริ่มจาก ห้าสิบพอดีครับ
สิบไปถึงเท่าไหร่สามสิบห้า
สามสิบห้าครับ
มองมองไม่เห็น
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวพอได้ปุ๊บก็กลับอีกด้านหนึ่งอีกสี่อีกสี่สิบวิ
เออ อีกสี่สิบห้า
โอ้โห ไฟก็เริ่มมาสอดส่องแล้วครับ
เราลดครับเพราะไฟมันแรงครับ
ตอนนี้ เบย มาตรฐานเอียกอากเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ทีมงานของเรา
โอ้จะสุกแล้วนะ
ตกปลานะ
ฮะ
จะสุกแล้วครับ
แต่กลัว
ใกล้แล้ว
เกือบสุกเลยนี่
มันแรงอ่ะไฟ
เพราะว่าเราชิวเนื้อมากี่ชั่วโมงครับ
อ๋อมันไม่เย็นแล้ว
เนื้อไม่เย็นเท่าไหร่ละ
เอาครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับสาม สี่กลับครับ
อย่าเชฟเชฟเชฟ
เดี๋ยวมีไม่ขึ้นแล้วทีนี้
เชฟเร็วเชฟ
เบิบ
อืม
เบย อ่อนหุยๆครับ ของแท้ครับ
เอาไม่ได้
สี่สิบวิพอนะ
สามสิบ
สี่สิบวิต้องเป็นสามสิบใช่ไหม
ครับ ครับ สี่สิบวิเพิ่นให้กลับทีหนึ่งครับพี่น้อง ให้ปีนทีหนึ่งปีนทองเลย มันสิแซ่บเพิ่นว่านะครับอาจจะติดติด รองเท้าเสียบนี่เด้อครับจังหน่อย ขอโทษขออภัยหลายๆ
โอ้ ใหญ่ไปแล้วเนี่ย
เท่าไหร่ละ
น่าจะเป็นปลาจากข้างบน
ยี่สิบห้าครับพี่ พลิกเลยพี่
พลิกเลยพี่
ยี่สิบเก้าแล้วเวิร์บ เบ
นะนะ
ย โอ้
โอ้ไฟติดเลยครับอือหือ
โอ้
โอ้เกิดอะไรขึ้น
ไฟทะลุครับ
ระวังส้นนองนะครับ ผู้ท่านผู้ชมที่เคารพระวังส้นนอง
กระทะติดไฟ
ต่อครับต่อครับ
โอ้ยต่อครับ ตรวจจัดก่อนครับ
เท่าไหร่ละ
สิบวิผ่าน
เนี่ยเรา
น่าจะได้แล้วผมว่า
ได้แล้วได้แล้วไฟแรง
อ้าวตั้งไว้
เสร็จเรียบร้อยครับบานนี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเลย
รอ
เสร็จเรียบร้อยโอ้ยเสร็จเรียบร้อยเบิ่งในเขียงเลยครับ
รอไปก่อน
แล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไป
ส่งไฟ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 
ถ้าลบลบปล่อยไปตัวนี้ออกเนี่ย
เฮ้ยไฟนู่นนี่ไอ
โอ้หอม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 ห่วยๆครับพี่น้อง หอมหลายโอ้ เสียบราคาแพงครับ ต่อไปก็สิแม่นหั่นกินเท่านั้นนะครับกินกับหยังนี่ครับ
เกลือ
เกลือเกลือ
กับเกลือครับกับเกลือเบิ่งเกลือกันครับ
หน้ารอบ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเกลือกันครับ
ส่งสาย
เบิ่งเกลือกันเด้อครับเบิ่งเกลือกัน
นิ้ว
โอ้ยเกี่ยวตาตากล้องแล้วเนาะ
ใช่ไหม
โอ้นี่ครับเกลือครับ
หลอดไฟมันพาไปไว้ไหนวะ
ก็เกลืออีหยังเนาะครับมี นี่ครับ โอ
หลอด้ไฟมันพาไปไว้ไหนแล้ววะ
มาตรฐานครับมาตรฐานเกลือเพิ่น
เรียบร้อย
เกลือมีสองชนิดตัวนี้พริกไทยแหละครับคือซีเมน
เออเกลือชมพูอีกอันนึงนะ
โอ้ย เกลือเกลือส้มผู้อีกครับ
เอารถแมรี่รถรถแมรี่หน่อยไอ้เที่ย